เอาละมันถึงเวลาแล้วฮะ เวลาที่ต้องหาเงินให้ได้มากกว่านี้ นี่ครับทุกคน อันนี้คือจำนวนเงินทั้งหมดนะ ทั้งหมดที่ทำได้ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ย อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าสาม billion มันน้อยครับ มันน้อยเกินไปในระดับ อ่า OG ใช่ มันยังน้อยเกินไปฮะ มันยังทำได้ไม่ไม่รวดเร็ว ผมต้องการแบบผ่านไปนาทีหนึ่งซื้อได้เลยเออแบบเนี้ย <laughs> อันนั้นก็เกินไปนะ แต่เอาจริงๆคือซื้อได้ครับ OG เนี่ยแค่ต้องเข้ามาเปิดฟาร์มทิ้งไว้แค่นั้นเอง แต่มันก็ยังนานอยู่ดีฮะ ยังนานอยู่ดี เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยไล่ตั้งแต่ระดับที่ง่ายๆเลยนะครับ จนมาถึง Exotic เนี่ย ผมมองว่ามันยังฟาร์มง่ายอยู่นะ แต่พอเปลี่ยนมาที่ OG เนี่ยมันยากมาก ทั้งที่ในฐานของผมเนี่ยเป็น Exotic หมดแล้วนะครับ แล้วฐานนี่มีอ่าสามสี่ชั้นด้วยกันมันมันค่อนข้างเยอะ ในคลิปนี้ก็เลยอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนั่นแหละ ต้องการเพิ่มเงิน โดยการเพิ่มเงินที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการ rebirth นั่นเอง ผมแค่ต้องการ Exotic ตัวนี้ฮะ K to ผัด K ผัด เพราะว่าถ้าผมได้มาเนี่ย ผมจะได้พื้นที่ในการทำเงินเพิ่มอีก สี่ ที่ด้วยกัน แล้วก็เงินเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แถมได้ชั้นบนขึ้นไปอีก อันนี้คือสิ่งที่ต้องหาให้ได้ในตอนนี้ครับ ถึงแม้ว่าผมจะหาไม่เจอเลยก็ตาม หาไม่เจอจริงๆ อ่ะ ลองนั่งกดไป คือมัน <laughs> มันไม่เจอจริงๆนะครับ นี่ฮะ เข้ามาที่ Index มันคือตัวนี้ฮะ ผมยังขาด Exotic อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย จริงๆมันหาง่ายนะ ไม่ได้หายาก เราไม่จำเป็นต้องรอสุ่มก็ได้ครับตัวเนี้ย ให้เรามายังตรงนี้ครับ นี่ Craft Machine มันก็คือตัวนี้ฮะ โคโคซีนีมามามา เอ้ย โคโคซีนีมาม่านะฮะ วิธีการ craft ก็ใช้ หกสิบเจ็ด ครับ แล้วก็อ่าอีซกหนึ่งตัว แล้วก็จีลาฟาตัวนี้อีกหนึ่งตัว ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้ผมมีหมดแล้ว สามารถเอามา craft ได้เลย ซึ่งผมก็ว่าจะเอามา craft อยู่ ไหนๆก็พูดแล้ว เอามา craft เลยแล้วกัน <laughs> อ่ะแต่แต่ทุกคนลองดูตรงนี้ก่อนครับ ในฐานของผมเนี่ย brainrot เป็น สี่ ดาวหมดทุกตัวแล้วนะ ใช่ผมนั่งฟาร์มมาอย่างยาวนาน นั่งไข่ดิเออ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ OG ตัวแรกแล้วก็หนึ่งเดียวของเรา ดูทำเงินครับ อันนี้ก็เป็น สี่ ดาวเหมือนกันฮะ เลเวล ห้าสิบ ถ้าใครจำกันได้ในคลิปที่แล้วตัวนี้ ก่อนที่จะมี OG เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ทำเงินสูงที่สุด ตัวนี้ติด buff ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็น สี่ ดาวด้วย แต่ทุกคนดูครับ โอ้โห ยังสู้ OG ที่ไม่ได้ติด buff อะไรเลยไม่ได้นะ ถือว่าค่อนข้างห่างชั้น มา ผมจะเอาไป craft นะครับ ผมก็เลือกตัวที่ไม่ได้ติดบงติด buff แล้วกัน มามะ นี่ฮะ การ craft ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง นานมากๆ ถ้ารู้งี้ผม craft ไปนานแล้ว อ่ะ craft ไป เรียบร้อยครับ อ่า skip เท่าไหร่เอ่ย ขอไม่ โอ้โห <laughs> เนี่ยตอนนี้จริงๆผมก็มาที่ Craft Machine โดยการใช้ส่วนผสมของเจ้าพวกนั้นนะตัวที่มันหาง่ายๆเอามา craft ก็ได้ครับเพราะว่าอย่างน้อยตัวเนี้ยตัวที่ผมกำลัง craft อยู่เนี่ยมันก็เป็นตัวที่น่าจะทำเงินสูงที่สุดในระดับ Exotic แล้วล่ะอ่าแต่แค่น่าจะไม่ติด buff มั้งมั้งนะ เออแล้วก็เรื่องการ mutation ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจถึงวิธีการใช้งานเดี๋ยวขอลองขอลองเล่นนิดๆหน่อยๆลองดูลองดู เอาตัวที่ไม่น่าจะอันตรายมากมายอย่างเช่นอันนี้มี buff สอง buff ก็น่าสนใจนะอ่าหยิบมาก่อนแล้วก็ตัวนี้ไม่มี buff นะครับอ่าหยิบมา ผมไม่แน่ใจนะว่าวิธีการ mutation ตรงเครื่องเนี่ยมันทำยังไงลองลองเล่นดูก่อนเอาละเราต้องเอาตัวที่ติด buff เอามาใส่ก่อนใช่ไหมโอเคแล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวนี้ใส่ อ้าว ก็คือต้องติดกลายพันธุ์ก่อนใช่ไหมตัวหนึ่งเอ้ยเอาง่ายๆต้องมีติดกลายพันธุ์สองตัวเออ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เออ อ่านี่ไงนี่ไง ได้คู่ครับแสดงว่าถ้าผมเอาตัวอื่นมาใส่อีกก็ก็น่าจะได้เนาะ เอออันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มเงินเหมือนกันนะใช่เพราะว่าติด buff เพิ่มแต่ว่าเราก็ต้องไปหาพวก brainrot พวกนี้เพิ่มเติมอีกงั้นแป๊บหนึ่งนะผมขอเช็คดูก่อนว่ามีอะไรแบบติดเยอะๆบ้าง โอ้นี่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 อันนี้ติดแบบมหากาพย์เลยนะครับ <laughs> เออเดี๋ยวเราค่อยเอา คืออันนี้มีตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมอันนี้ติดค่อนข้างเยอะงั้นเดี๋ยวรอไปทำตัวนู้นก่อนเพราะว่าเหมือนจะติด buff ไม่เหมือนกันด้วยนะอันนี้มีน้ำแข็งมีทอร์นาโดใช่เหมือนเหมือนจะติดไม่เหมือนกันด้วยถ้าผมเอาตัวนี้ไปรวมกับอีกตัวนู้นก็ได้ห้าอย่างรวมกันครับในตัวเดียวโอ้เยอะจัดอ่าทำการ combine ไปเลยฮะเรียบร้อยครับรอไปฮะหกชั่วโมงตอนนี้ลดลงมาใช่ไหม อ่าลดลงไหมเนี่ยจำไม่ได้ แต่อยู่ในหลักสามสิบห้า billion นั่นแหละก็ไม่ได้ลดมาก ถือว่าเป็นการทดลองแล้วกันเนาะเอาละตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคืออยากอ่าแค่อยาก rebirth เลยตอนนี้เพราะว่าตัวนั้นคือน่าจะต้องหาแบบนี้ได้แหละเนื่องจากมัน craft ไม่ได้เนาะก็ขอว่า og อย่าเพิ่งมาแล้วกันตอนนี้เพราะว่ามานี่ก็อยากได้เดี๋ยวต้องเก็บตังค์อีกยังไงขอ rebirth ก่อนไป อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว อุ๊ย อันนี้เป็น Exclusive ใช่ไหมหรือว่า Limited ได้เฉยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Index หน่อยสิอ่าเป็น Exclusive ฮะ Exclusive ก็จะมีการนับนับเงินไม่เหมือนกันเนาะถ้าจำไม่ผิดนะลองวางดูสิ อ่าจริงด้วยครับ ก็คือเหมือนจะคำนวณจากตัวที่ทำเงินสูงสุดนะ แต่ว่าคำนวณแบบไหนอันนี้ผม ไม่สิ คือมันคำนวณกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าดูจากตรงนี้น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ใช่ใช่ดูดูจากตรงนี้นะ น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้าน ลองดูที่ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้าน อ่ะ ถ้าคำนวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือเทียบเท่า โอ จี ตัวนี้เลยครับ งั้นเพื่อการทดสอบนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมของตัวนั้น เดี๋ยวผมลองอัพอันนี้เข้าไป อ่ะ ตัวเลขเพิ่มขึ้น เดี๋ยวไปดูกัน เท่าไหร่ อ่า นี่ฮะ เห็นไหม มันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย แสดงว่าตัวนี้น่าจะนับแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าดูที่ตัวเลขเนี่ย ถือว่าสูงกว่าหลายตัวมากๆนะฮะ เรียกได้ว่าดี <laughs> มากดเพื่อเอา boost เงิน boost โชคแค่นั้นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมนั่งสุ่มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้อยากได้แค่ rebirth เลย โอ้ ทุกทุกคนครับ ทุกทุกคนครับ เจอแล้วฮะ Exotic เคทูพัด เคพัด สักทีครับ โอ้โห เอามา นี่ครับ คือถ้ามัน rebirth ได้เนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์ rebirth ให้ อันนี้ เอ๊ะ เท่าไหร่นะ เอ๊ะ อ๋อ อีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียว จัดมาครับ เรียบร้อย ตัวแรก นี่เลย ออกสักทีนะ อ่า ขอดูนิดนึงสิ นั่นไง ไม่ว่าง ไม่เป็นไร ไม่รีบนะครับ ด้านบนนี้วางไป ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ ไม่เท่าไหร่ อ่ะ ทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็คงต้องรอ รอหมดเลย ทั้งกลายพันธุ์แล้วก็คราฟแล้วก็ไข่ที่จะเอาไว้ rebirth เนาะ โอเคครับ ทุกคนในที่สุดคลิปนี้ก็เดี๋ยวได้ rebirth ฮะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ มันต้อง มันต้องรอ แต่ได้ rebirth แน่นอนอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้กันด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม